เราก็จะเดินทางกันอีกเหมือนเดิมแต่บอกเลยว่าวันนี้เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตนะฮะ
ตื่นเต้นมาก
แล้วใครจะไปเชื่อว่าการเดินทางที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของเราจะเป็นการเดินทางไปโรงพยาบาล
วันนี้นะคะเราจะไป admit เตรียมคลอดกันแล้วค่ะ
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลย เราจะมาให้ดูว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ
ตอนนี้น้องสุขภาพแข็งแรงดีออกมาน่ารัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Journey Gallery เจอกันนโมกับกระต่ายเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราก็จะเดินทางกันอีกเหมือนเดิมแต่บอกเลยว่าวันนี้เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตนะฮะ
ตื่นเต้นมาก
แล้วใครจะไปเชื่อว่าการเดินทางที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของเราจะเป็นการเดินทางไปโรงพยาบาล <laughs> วันนี้ที่บอกว่าตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะว่า
วันนี้นะคะเราจะไป admit เตรียมคลอดกันแล้วค่ะ
ครับผมน้องกระเตนจะคลอด่วันพรุ่งนี้เช้าก็คืนนี้ก็ต้องไปแอดมิดก่อนเนาะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่นะครั่บรายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ใช ใช่ใช่ใช่
นะตอนนี้เตรียมตัวออกเดินทางกันดีกว่า
บาย ทุกคนเราก็มาถึงโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่แล้วนะคะ ก็เราซื้อแพ็กเกจฝากครรภ์แล้วก็คลอดที่นี่เนาะ แล้วก็รวมวัคซีนหนึ่งปีด้วยนะคะ ก็ราคาเดี๋ยวเอ่อถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวสอบถามกับโรงพยาบาลดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบโปรโมชั่นแต่ละช่วงนะคะ ก็เราจะผ่าคลอดพรุ่งนี้เช้า วันนี้เราก็เลยต้องมา admit ก่อนประมาณตอนประมาณสองทุ่มนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะติดเครื่องวัดอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆห้องให้ดูนะว่าใครที่คิดจะมาคลอดที่นี่จะได้เห็นภาพห้องใหม่ เพราะที่มันตึกใหม่ตึกห้านะคะ ก็กำลังติดเครื่องฟังเสียงหัวใจน้องนะ พี่พยาบาลบอกว่า ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะมีกิ่งให้เรากดด้วย ไม่ใช่กิ่งสิ ที่นับ ถ้าน้องดิ้นทีนึงก็กดกดกดอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย
ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตรงนู้นก็เป็นเสียงหัวใจของน้องนะฮะ ก็เมื่อกี้หลังจากที่กระต่ายเข้าไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว พยาบาลก็คือเข้ามาติดเครื่องฟังเสียงหัวใจน้อง
ใช่
เนาะ แล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆว่าวันนี้เราทำอะไร พรุ่งนี้เราทำอะไร เดี๋ยว process ต่อไปก็จะมีการจัดการเรื่องระบบขับถ่าย
ใช่
เนาะ เรื่องขนเรื่องอะไรต่างๆนานา เป็นเรื่องปกตินะทุกคน
ไม่ต้องโกนมานะคะ ให้ที่นี่จัดการให้จะปลอดภัยที่สุดเนาะ
อืม
เพราะว่า
ใช่ เรื่องความสะอาดด้วยอะไรด้ว่ย
โกน ใช มันมองไม่เห็นด้วยแหละ น้องบัง
อืม
<chuckles>
อ่า พรุ่งนี้เวลานัดคลอดก็ เจ็ดโมงเช้า
ใช
นะฮะ
่พี่เขา
เดี๋ยวเขาจะมาตามเราประมาณ หกโมงครึ่งประมาณนั้น
หกโมงครึ่ง
ครับผม
ห้องที่เราพักนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องเด็กอ่อนเลยนะคะ ก็แต่ว่าจริงๆเขาจะมีเวลาเอามาให้เราได้ให้นมได้เล่นได้ชื่นชมลูกอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นนะเราจะลุกไหวหรือเปล่าเถอะ เขาบอกว่าก็จะยังจะมีอาการแบบชาๆอยู่อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น โอเคทุกคนสำหรับโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่นะคะ ก็จะให้เข้ามา admit ก่อนหนึ่งวันนะ แต่ว่าไม่ต้องมาแต่เช้านะคะ อยากจะผ่าคลอดพรุ่งนี้ค่ะ ก็มา
ก่อนจะมาก็จะต้องงดน้ำงดอาหาร
ใช่
อ่า อย่างสมมุติว่าเขานัดมาตอนสองทุ่มก็ต้องงดน้ำงดอาหารตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มใช่
อืม
วันก่อนหน้าสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีกระบวนการตรวจนู่นตรวจนี่อะไรเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา free time ของเราละ เราจะมาให้ดูว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆเนี่ยทางโรงพยาบาลให้เราเอามาแค่เอกสารที่จะต้องแจ้งเกิดน้อง เครื่องปั๊มนม ผ้ารัดหน้าท้อง แล้วก็ผ้าอ้อมน้อง แต่ว่าแต่ละคุณแม่แต่ละบ้านก็จะมี prop เพิ่มมีอุปกรณ์อะไรต่างๆกันไป งั้นก็เรามาแชร์ของเราดีกว่าว่าเราเอาอะไรมาบ้าง เริ่มจากนี่เลยค่ะ สมุดชมพูนะ คุณแม่ต้องมีทุกคนนะคะ อย่าลืมเอามานะ แล้วก็เอกสารว่าคุณหมอเนี่ยให้เราเอาอะไรมาบ้างในการแจ้งเกิดนะ แต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างของเราก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็สำเนาของเจ้าบ้านที่เราจะเอาเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณย่านะคะ ก็จะเป็นเอกสารของคุณย่านะคะ
คือที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่น้องคลอดแล้วเราส่งเอกสารไปก็ประมาณ สามถึงห้า วันเนาะก็จะได้ใบ
ใช่
ใบสูติบัตรตัวจริง
สูติบัตร อันนี้ก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวเนื่องต่างๆของน้อง ตั้งแต่แบบตรวจนิดตรวจอะไรแม่ก็แบบหยิบติดมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างของเปาโลเนี่ยเราเราสมัครแพ็กเกจนะคะ มันก็จะมีที่แบบมัดจำล่วงหน้า แล้วก็จะเอารวบรวมใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรวมเป็นฉบับจริงให้เราตอนจ่ายครบจบทุกอย่างนะคะ
บ้านไหนที่มีสิทธิ์เบิกนะฮะต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ข้าราชการสิทธิ์พนักงานสิทธิ์ประกันต่างๆนะฮะก็เตรียมเอกสารกันมาด้วยนะเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาจะจัดการให้เลย
อืม ใช่ ใช่ แว่นตาสำหรับคุณแม่ที่แบบว่าสายตาสั้นอย่างเรานะ เพราะว่าเขาไม่ให้ใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปนะคะ แต่ว่าคลอดแล้วก็อยากเห็นหน้าลูกครั้งแรกชัดๆใช่ไหม ก็เดี๋ยวขอคุณหมอใส่แว่นตาดูน้องหน่อย แต่ว่าตอนถ่ายรูปอะถอดแว่นออก <laughs> ของคุณแม่ก็จะมีนี่เลย กระเป๋าเครื่องสำอางข้างในใครแต่งหน้าอะไรยังไงบ้าง รองพื้น ลิปสติก คิ้วเคิร์ลอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าถึงจะแต่งหน้าเข้าผ่าตัดไม่ได้ แต่ว่าเวลาที่แบบว่ามีคนมาเยี่ยมเรา มาเยี่ยมลูกเราจัดไปเลยค่ะ กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็ชุดใส่วันกลับนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราใส่ชุดโรงพยาบาลแต่วันกลับอ่ะก็จะต้องแบบชุดที่สะดวกหน่อยเผื่อแบบคุณแม่บางคนน้ำน้ำนมมาดีก็แบบว่าให้นมตั้งแต่วันออกจากโรงพยาบาลไปเลย ก็ของเราอยู่ในตู้ละเรียบร้อยเขามีตู้เสื้อผ้าให้ เสื้อผ้าคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อเขาจะไม่ได้ใส่ชุดโรงพยาบาลเหมือนเรา เตรียมของใช้ส่วนตัวคุณพ่อมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การปั๊มนมให้นมนะคะ เริ่มที่ตัวนี้เลยเป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ เราใช้ของ Plentitude อันนี้ Plentitude นะคะ เป็นแบรนด์คนไทย เป็นแบรนด์น้องของ Attitude Mom นะคะ นี่ของเขาก็จะเล็กๆน่ารักพกพาสะดวกเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ มีถุงมาให้นะ ถุงเก็บน้ำนมนะคะ เป็นของ Attitude Mom นะ เอามาน้อยๆก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้ำนมจะมาหรือเปล่า มีเยอะหรือเปล่านะคะ จะมาลองใช้ที่นี่แหละเพราะว่าคุณหมอหลายๆท่านเตือนว่าอย่าถ้ายังไม่คลอดอย่าเพิ่งลอง เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่ากระตุ้นการคลอดนะคะ เราก็เลยงั้นเดี๋ยวคลอดปุ๊บเดี๋ยวลองเลยนะคะ แต่จริงๆโรงพยาบาลเขามีให้ยืมนะ แต่ว่าไหนๆเรามีแล้วเราก็แบบว่าอยากลองเนาะ อยากใช้ของเราเองนะคะ แล้วก็แผ่นซับน้ำนมนะคะ ก็คือวิธีใช้ก็ซับไว้ เพราะว่าบางคนคุณแม่น้ำนมมาดี มันก็จะแบบซึมจะเปื้อนนะคะ ก็ติดมาด้วย อันนี้เป็นของพี่เจนนะคะ ถ้ามีน้ำนมแล้วมันก็ต้องเก็บในที่เย็นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งเทียมนะคะ เอาติดมาด้วยเพราะว่าเผื่อวันกลับมีน้ำนมเยอะ แล้วก็ต้องเอาเจ้าถุงเก็บน้ำนมเนี่ยใส่ในกระเป๋าเก็บน้ำนม กระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ แล้วก็ใส่เจ้านี่ลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ Baby on Board นะคะ หาซื้อได้ที่ Baby Gift นะคะ ผ้าคลุมให้นมนะคะ เป็นลายปุ๊กปิ๊กน่ารักเลย เป็นของ Attitude Mom อีกเช่นกัน น้ำหัวปลีนะคะ อันนี้เป็นของ Milk Plus and More นะคะ มีหลายรสชาติที่เราเอามาเป็นสูตรพุทราจีนกับสูตรขิง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนมนมยังไม่จบนะคะ อันนี้เป็นที่ประคบหน้าอกนะคะ ข้างในก็จะเป็นข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการใช้ก็คือเอาไปเวฟในไมโครเวฟ แล้วก็ค่อยมาประคบประคบสำหรับคุณแม่ที่แบบว่าอยากให้แบบน้ำนมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ย้ำนะคะว่าเวฟนะคะ ไม่นึ่งนะคะ ไม่งั้นข้าวมันจะสุกนะคะ อันนี้จะเป็นบาล์มนะคะ เอาไว้ ทาป้องกันหัวนมที่แบบว่าน้องอาจจะแบบดูดแรงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะแบบเจ็บแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาด้วยนะคะสำหรับแม่หลังคลอดผ่าคลอดอย่างเรานะก็ต้องนี่เลยผ้ารัดหน้าท้องหลังคลอดนะคะก็แม่ใช้ของ Mama Choice นะคะที่เตรียมไว้นะคะก็ถ้าเริ่มลุกนั่งไหวแล้วก็คือแผลเริ่มบรรเทาแล้วก็คือรัดได้เลยกางเกงอนามัยค่ะสำหรับใส่สำหรับรองรับน้ำเข้าปลาเนาะ ทิชชู่เปียกค่ะอันนี้ของ Baby Moby นะคะเราเอาแพ็คใหญ่มาเลยต่อไปค่ะจำเป็นสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะที่นี่ก็จะให้เอาผ้าอ้อมไซส์ newborn มาด้วยนะคะแม่ก็เตรียมของ Baby Moby ไว้เดี๋ยวน้องคลอดแล้วก็ให้แผนก nursery เอาไปนะคะต่อกันที่ชุดนะคะชุดของน้องเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีไว้ให้หมดเลยทั้งหมวกทั้ง bodysuit ทั้งอะไรนะคะเราก็เตรียมมาแค่ชุดวันใส่กลับก็พอนะคะเราเอามาสองอันนะใส่ถุงซิปล็อกของ Baby Moby มาเหมือนกันเตรียมไว้ก็จะมีผ้าห่อตัว bodysuit นะคะแล้วก็หมวกถุงมือถุงเท้านะคะเตรียมไว้สองเซตเลยเนาะสุดท้ายค่ะอย่าลืม prop ที่จะมาถ่ายรูปเนาะของเราก็จะเทียบเตรียมไว้เป็นอันนี้ค่ะเป็นอะไรนะเขาเรียกกระดานแล้วก็แบบว่ามี alphabet ให้แบบเราดีไซน์เอาว่าจะแบบเขียนว่าอะไรบ้างเนี่ยค่ะอย่างอันนี้มีสองด้านพิกัดก็คือแอดส้มนะคะส่วนอันนี้ลูกสาวชื่อกระเตนเป็นลูกของแม่กระต่ายใช่ไหมคะเราก็จะมีพี่กระต่ายเอาไว้อยู่ใกล้ๆตัวน้อง
ก็คืออันนี้คือของที่เราเอามาที่ห้องพักได้เนาะจริงๆมันยังมีของที่เราไม่ได้เอาขึ้นมานะอย่างเช่นคาร์ซีทแล้วก็ยังจะมีรถเข็นอีกนะกล้องที่จะเอาไว้ถ่ายรูปลูก
ใช่ ใช
ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นของที่เราเตรียมกันมานะ
่ ใช่ ฉบับ Journey Gallery นะคะแม่แม่บ้านไหนที่แบบว่าอยากแชร์นะว่าแบบเตรียมอะไรเออเมื่อไรอะไรเงี้ยค่ะก็เมนๆมาได้นะคะ
ฮะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้กระต่ายเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวจะพักผ่อนละเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะโอเคทุกคนเช้าวันนี้ก็กระต่ายเตรียมตัวจะไปคลอดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอเข้ามารับแล้วก็เดี๋ยวไปห้องผ่าคลอดกันละจ้ะก็เมื่อเช้าหลังจากที่ผ่าตัดกันตอนเจ็ดโมงนะฮะก็น้องคลอดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยออกมาเจ็ดโมงสี่สิบประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้น้องสุขภาพแข็งแรงดีออกมาน่ารักหน้าเหมือนแม่เลย <laughs> ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ครับเดี๋ยวให้คุณแม่คุณลูกแล้วก็คุณพ่อไปทำความรู้จักกันก่อนเนาะ ก็วันนี้นะทุกคนก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ วันผ่าคลอดน้องกาเต็นนะฮะ ก็เราสรุปคร่าวๆละละกันเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็คุณหมอมาผ่าคลอดให้น้องนะก็ใช้เวลาจากตอนที่นัด เจ็ดโมงเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
พอคลอดเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็เอาน้องมาให้ดูเนาะ แล้วก็
อืม
ชวนคุณพ่อเข้ามาถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็เขาก็เอาน้องไปทำความสะอาด เอาไปนอนดูอาการใช่ไหม
อืมใช่แล้วก็
ใช่
อ่าก็จะให้คุณพ่อขึ้นมารอที่ห้องพักเนาะแล้วก็คุณแม่ก็ตามขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็พาน้องเนี่ยไปทานนมก่อนนะฮะแล้วก็คือน้องเนี่ยตอนนี้ต้องทานนมทุกสองชั่วโมงนะในช่วงระหว่างที่ทานนมเสร็จน้องนอนพักเนี่ยเขาก็จะพามาที่ห้องนี้นะฮะพามาให้แบบให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทำความคุ้นเคย
ชื่นชม ใช
นะฮะ
่
จะบอกว่าตอนนี้เห่อลูกมากเลยอะอยากเจอลูกแบบอยากเจอทุกชั่วโมงอยากเจอตลอดเลย
ใช
นะฮะ
่ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะ ที่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้นะคุณพยาบาลก็มาเช็ดตัวให้แต่เช้าเลย แล้วก็ถอดน้ำเกลือแล้วนะคะ ต่อจากนี้ถ้าเกิดว่าเจ็บหรืออะไรก็ทานเป็นยาเม็ดเอาเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทานอาหารอ่อนแล้วนะคะ จะมาเป็นพวกน้ำซุปแบบว่าใสๆให้แบบเราปรับสภาพกระเพาะก่อนนะ แล้วก็ช่วงสายๆคุณหมอก็จะเอาน้องมาให้เราหัดเอาเข้าเต้านะคะ มื้อเช้าที่เราคอยมาแล้วค่ะ
อันนี้เป็นมื้อเช้าแรกในรอบสองวัน
สองวันใช่
ใช่
เพราะเราอดอาหารตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของวันศุกร์ เมื่อวานไม่ได้ทานอะไรเลย เมื่อวานได้แต่จิบน้ำเปล่า ส่วนวันนี้มีน้ำขิง น้ำใบเตย แล้วก็เป็นอาหารที่น้ำซุปร้อนๆนะคะ สองถ้วย งดนม ช่วงนี้คุณหมอให้งดนมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะท้องอืดนะคะ แล้วก็แม่ตอนนั้นเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ด้วย ก็งดหวานด้วย ตอนนี้ก็คือเป็นอาหารที่แบบว่าธรรมดาที่น่ากินที่สุดในโลกเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะคะ ก็พี่บานก็เอาน้องมาให้เราเลี้ยงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะอยู่กับเรายันสี่ทุ่มเลย เราจะเป็นคนอ่าป้อนนมด้วยตัวเองหลังจากที่พี่เขามาหัดเข้าเต้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลย พี่ก็ให้น้องหัดเข้าเต้านะคะ แล้วก็ดื่มนมนะ ค่อยๆแบบว่าสลับซ้ายขวาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อิ่มและจับเลยจับอะไรเรียบร้อยนี่ก็นอนเล่นและนอนมองนู่นมองนี่นะคะ ก็ถึงเวลาคุณแม่ทานอาหารกลางวันบ้างแล้ว อาหารกลางวันก็ยังเป็นอาหารอ่อนอยู่นะ แต่ว่ามีเนื้อมีน้ำมากขึ้นก็จะเป็นข้าวต้มเครื่องนะคะ ผลไม้แล้วก็น้ำขิง อันนี้ยังเป็นอาหารที่แบบงดหวานอยู่นะ แล้วก็ยังดื่มนมไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวจัดการกับอาหารก่อน น้องจะได้มีนมกินเยอะๆ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ ก็ก่อนที่จะทานอาหารเย็นนะคะ พี่พยาบาลก็จะเอายาก่อนอาหารมาให้เราทานนะคะ เขาบอกว่าเป็นยากระตุ้นน้ำนมนะคะ แล้วก็อาหารที่มาเนี่ยก็เป็นอาหารอ่อนเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะเป็น เอ่อ กระตุ้นน้ำนมเช่นกัน ก็จะมีข้าวต้มนะคะ มาในบรรจุภัณฑ์แบบนี้เลย ร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็ปลา ปลาผัดขิง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผัดน้ำมันหอย แต่แบบว่าเป็นแบบคลีนๆนะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำอุ่นรักกระตุ้นน้ำนมนะคะ เขาบอกว่ามีส่วนผสมของกะเพราขิงแก่พริกไทยกานพลูกระเทียมนะ ถ้าใครทานแล้วติดใจก็คือเขามีขายเป็นขวดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมากระตุ้นน้ำนมกัน โดยการกินข้าวนี่แหละ
วันนี้เป็นวันที่น้องได้อยู่กับเราเต็มๆทั้งวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนาะจนตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว
ใช่ แม่
นะฮะเดี๋ยวน้องจะต้องกลับไปที่ห้องเนอร์เซอรี่แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ก็คือได้เรียนรู้หลายอย่างเลยว่าแบบว่าอ่ะถ้าน้องหลับแล้วถึงเวลากินนมก็ต้องปลุกเนาะ
อืม ใช่
วิธีการปลุกปลุกยังไง อุ้มเลยยังไง อันไหนคือร้องอยากเปลี่ยนแพมเพิร์สอันไหนคือร้องอยากกินนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะส่งน้องไปพักผ่อนที่ห้องเนอร์เซอรี่แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพักผ่อนกันบ้างแหละนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ วันที่สามของน้องกระเตน
นี่เอาน้องเข้าเต้าค่ะ ให้น้องกินนม
เดี๋ยววันนี้พี่พยาบาลเขาจะมาสอนอาบน้ำน้องด้วยก็เดี๋ยวรอพี่เขามาเรียกนะตอนนี้ก็ให้น้องทานนมแล้วก็ หลับไปก่อนนะครับ
ใช่ วันนี้น้องมาอยู่กับเราตั้งแต่เช้าจนมืดเหมือนเดิมเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ก็พี่พยาบาลเอาน้องมาให้แต่เช้าเลยนะคะ ก็น้องหลับอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราอะเตรียมตัวกันละ เก็บข้าวเก็บของนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว พาน้องกลับบ้านนะคะ ก่อนกลับก็เดี๋ยวพี่พยาบาลเขาจะเอาไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ใส่ชุดกลับให้นะคะ แชวงเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ check out check out หรือเปล่าเขาเรียกอะไร เขาเรียก admit แต่ว่าตอนออกไม่รู้เรียกอะไร ก็เดี๋ยวเราจะออกจากโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็เก็บข้าวเก็บของ มีรถเข็นมาให้เข็นของไปที่รถด้วย แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเอารถคุณแม่ค่ะ รถมารับคุณแม่เนาะ แล้วก็พาไปรับน้อง อุ้มลูกน้อยๆขึ้นรถกลับบ้านไป นั่งคาร์ซีทกลับบ้านด้วย